เมื่อหน้าฝนมาก็มาพร้อมอีกโรคนึงนะคะ ก็คือโรคท้องร่วงท้องเสียนั่นเองนะคะ ซึ่งอาการที่พบเจอเนี่ยก็คือจะต้องถ่ายมากกว่า สาม ครั้งต่อวัน แล้วอาจจะมีอาการถ่ายปนเลือดนะคะ หนึ่ง ครั้งหรือนะคะ มีอาการถ่ายเป็นน้ำนะคะ บ่อยเกินกว่า หนึ่ง ครั้งก็ถือว่าเป็นโรคท้องร่วงได้แล้วนะคะ สาเหตุนะคะก็อาจจะเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียนะคะ ติดเชื้อไวรัส มีพยาธิในลำไส้ ไม่ล้างมือในในขณะทำอาหารหรือรับประทานอาหารนะคะ และใช้ภาชนะที่มีสารปนเปื้อนหรือเชื้อโรค แล้วก็ลำไส้มีอาการอักเสบนะคะ และอาการของท้องร่วงก็คือถ่ายบ่อยมากกว่า สาม ครั้งต่อวัน มีอาการแน่นท้องปวดท้องท้องอืด คลื่นไส้อาเจียน บางรายมีไข้ แล้วก็ถ่ายอุจจาระบ่อย ทำให้สูญเสียน้ำมาก บางท่านก็เป็นลมหรือช็อกหมดสติได้นะคะ ดังนั้นนะคะ การดูแลตนเองข้อที่ต้องระวังมากที่สุดก็คือการป้องกันอาการรุนแรงและการเสียชีวิต ด้วยการดื่มน้ำดื่มเกลือแร่นะคะชงผงน้ำตาลเกลือแร่ชดเชย รับประทานอาหารอ่อนย่อยง่าย งดอาหารรสจัด รสเผ็ดจัดนะคะ หลีกเลี่ยงอาหารสุกๆดิบๆที่ไม่ถูกสุขลักษณะ ล้างมือให้สะอาดเป็นประจำนะคะ ทั้งก่อนและหลังรับประทานอาหาร แล้วก็หากสงสัยว่ามีเชื้อโรคนะคะ ก็ควรไปพบแพทย์ไม่ควรซื้อยาทานเองนะคะ ต่อมานะคะ ถ้าอาการท้องร่วงนานเกิน สาม วันมีไข้สูงนะคะ มีอาการขาดน้ำถ่าย มีเลือดปนกลิ่นอุจจาระที่เหม็นเน่าคล้ายของเน่าแสดงว่าเป็นการติดเชื้อนะคะหรือเรียกว่าเชื้อบิดนั่นเองนะคะ มีอาการปวดเกร็งท้องมาก หรือมีอาการคลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วยนะคะ ก็ต้องรีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาเชื้อแล้วก็รับประทานยาให้ถูกต้องนะคะ ข้อสำคัญก็คือการป้องกันภาวะแทรกซ้อนจากการสูญเสียน้ำและเกลือแร่นั่นเองนะคะ ก็รับประทานอาหารอ่อนย่อยง่าย งดอาหารที่มีรสเผ็ดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอันนี้เก้าสมุนไพรนะคะ ที่สามารถช่วยท่านนะคะ เพื่อลดอาการท้องร่วงได้นะคะ ก็มีฝรั่งมีทับทิมนะคะแล้วก็มีอ่าเนี่ยนะคะ มังคุดกล้วยน้ำว้านะคะ มีน้ำมะพร้าว มีฟ้าทลายโจร แล้วก็มีขมิ้นชันนะคะ มีกระชายนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือชาเขียวและชาขาว ก็อยากให้ทุกท่านไปติดตามคลิปเต็มนะคะ ที่ อี พี สิบหก ใน YouTube Hug Health and Herb นะคะ จะได้อธิบายทุกอย่างไว้ที่นั่นอย่างครบนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ